ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ต้องบอกว่าตึงเครียดมาตลอดนะคะ จู่ๆก็มีการค้นพบหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนภาพรวมการเมืองของทั้งภูมิภาคไปเลย คือเรื่องมันเริ่มจากหน่วยทหารพรานลาดตระเวนค่ะ ไปเจอซากวังเก่าในพื้นที่ทับซ้อน แต่พอเข้าไปสำรวจปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่โบราณสถานธรรมดา แต่เป็นห้องลับใต้ดิน แล้วภาพที่เจอข้างในคือ แสงสีทองอารามไปหมดเลยค่ะ เป็นทองคำแท่งจำนวนมหาศาล ประเมินคร่าวๆก็ไม่ต่ำกว่า1,000 ล้านบาท
ซึ่ง ประเด็นที่มันน่าสนใจที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ คือนี่ไม่ใช่การเจอขุมทรัพย์โบราณ แต่มันคือการไปสะดุดเจอกับหลักฐานการคอร์รัปชันระดับชาติที่ถูกซ่อนไว้มาเป็น 10 ปีเลย การเจาะลึกของเราวันนี้เลยจะไม่ได้หยุดแค่ว่าทองมาจากไหน แต่จะขุดไปถึงเครือข่ายเบื้องหลัง และที่สำคัญคือการค้นพบครั้งนี้มันจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาคนี้ได้ยังไง
แล้วเหมือนในหนังเลยนะคะ จากข้อมูลที่ได้มาคือ มันไม่ใช่แค่ห้องใต้ดินธรรมดาธรรมดา แต่ถูกออกแบบมาซับซ้อนมาก มีการเดินสายไฟใหม่ มีระบบเซ็นเซอร์ที่ยังทำงานอยู่เลย แถมยังมีกับดักด้วย มันสะท้อนชัดเลยว่า เจ้าของตั้งใจจะเก็บของสิ่งนี้ให้เป็นความลับสุดยอดจริง ๆ ค่ะ
มันคือป้อมปราการส่วนตัวดีๆ นี่เองครับ และมันก็บอกอะไรเราบางอย่าง คือของที่ต้องปกป้องแน่นหนาขนาดนี้ มักจะเป็นของที่ได้มาโดยมิชอบเสมอ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ พื้นที่วังเก่าตรงนี้เนี่ย หน่วยข่าวกรองเขาระบุว่า เคยถูกใช้เป็นฐานบัญชาการลับ แล้วก็เป็นที่พักของบุคคลระดับสูงมากๆ ในช่วงที่การเมืองกัมพูชากำลังปั่นป่วนที่สุด มันเลยเป็นสถานที่ที่ สมบูรณ์แบบมากในการซ่อนของแบบนี้
แล้วตัวทองคำพันล้านที่อยู่ข้างใน มันมีลักษณะเฉพาะที่บอกอะไรเราได้บ้างไหมคะ นอกจากมูลค่าของมัน
บอกได้เยอะเลยครับ และนี่คือจุดที่ยกระดับเรื่องนี้จากการปล้นธรรมดา ให้กลายเป็นการทรยศชาติเลย บนทองคำแท่งจำนวนมากเนี่ย มีตราประทับของคลังหลวงกัมพูชาอยู่
อ๋อ
ครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับการค้ากับต่างประเทศด้วย นี่ไม่ใช่ทองที่ไปขุดมาจากเมืองไหน แต่มันคือเงินสำรองระหว่างประเทศ คือผลประโยชน์ที่ควรจะเข้าคลัง แต่กลับถูกยักยอกมาเก็บไว้ในห้องใต้ดินส่วนตัวแบบนี้
โอ้โห ภาพมันเลยชัดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ด้านหนึ่งคือความมั่งคั่งที่ถูกปล้นมาเก็บไว้ แต่อีกด้านคือชีวิตของทหารประชาชนตามแนวชายแดนที่ยังยากจนอยู่เลย ความแตกต่างมันน่าเจ็บปวดจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ มันสะท้อนระบบอุปถัมภ์ที่มันผุพังจากข้างใน คนกลุ่มหนึ่งเสวยสุขบนความทุกข์ของคนทั้งชาติ แต่รู้ไหมครับว่า ทองคำพันล้านอาจจะไม่ใช่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดที่หน่วยทหารพรานเจอในวันนั้น
โอ้โห มีอะไรที่สำคัญกว่าทองคำมูลค่ามหาศาลอีกเหรอคะ
มีครับ ทองคำเป็นแค่ของมีค่า แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดคือข้อมูล ในห้องนั้นนะครับ นอกจากทองแล้ว ทหารยังพบตู้นิรภัยทนไฟอีกหลายใบ ข้างในเต็มไปด้วยเอกสารลับ บัญชีรายชื่อ ฮาร์ดไดรฟ์ และที่สำคัญที่สุด แหล่งข่าวเรียกว่า สมุดปกดำเล่มหนึ่งครับ
สมุดปกดำแค่ชื่อก็ฟังดูไม่ธรรมดาแล้วนะคะ เหมือนเป็นกล่องแพนโดราของเครือข่ายคอร์รัปชันนี้เลย
เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีมากครับ เพราะทันทีที่สมุดเล่มนั้นถูกเปิดออกเนี่ย ทุกอย่างก็ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก ในนั้นไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นแผนผัง ผมใช้คำว่าแผนผังความชั่วร้ายทั้งหมดที่บันทึกไว้ด้วยลายมือ มันคือสิ่งที่เปลี่ยนทองคำกองโต ให้กลายเป็นหลักฐานมัดตัวที่ดิ้นไม่หลุด
แล้วปีศาจตัวแรกที่ออกมาจากสมุดปกดำเล่มนี้คืออะไรคะ
คือความจริงที่ว่าเงินพวกนี้มาจากไหนครับ ในสมุดบันทึกไว้ละเอียดยิบเลย ถึงกระบวนการเก็บภาษีเถื่อนจากพวกค้าแม่ค้ารายย่อยตามชายแดน เงินทุกบาทที่ควรเข้ารัฐ กลับถูกรีดไถเข้ากระเป๋าคนกลุ่มนี้ ถัดมาก็เป็นข้อมูลการโยกย้ายทรัพย์สินที่ได้จากการอนุมัติสัมปทานที่ดินผืนใหญ่ของเกษตรกร ชาวบ้านถูกไล่ออกจากที่ดินทำกิน แลกกับเงินหลายพันล้านที่ไหลเข้าทุ่งนิรภัยนี้
ยังไม่หมดใช่ไหมคะ
ยังครับ ส่วนที่น่ากลัวที่สุดคือรายชื่อนอมินี แล้วก็โครงข่ายบริษัทบังหน้าที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อฟอกเงินผ่านคาสิโนตามแนวชายแดนโดยเฉพาะ
อ๋อ
เงินสกปรกถูกเปลี่ยนเป็นเงินสะอาดผ่านชิปพนัน แล้วก็ส่งกลับมาในรูปของทองคำแท่งที่นี่ นี่คือการปล้นสะดมมวลชนอย่างเป็นระบบโดยสมบูรณ์ คือใช้อำนาจรัฐเป็นปืนจี้หัวประชาชนตัวเองเลย
พอพูดถึงคาสิโนชายแดน มันทำให้ฉุกคิดถึงเหตุการณ์ปะทะรุนแรงตามแนวชายแดนในอดีตเลยนะคะ หรือว่าจริง ๆ แล้วเป้าหมายบางครั้งอาจจะไม่ใช่เรื่องดินแดน แต่เป็นการพยายามทำลายหลักฐานบางอย่าง
เป็นข้อสันนิษฐานที่เฉียบคมมากครับ และข้อมูลในสมุดปกดำก็สนับสนุนแนวคิดนั้น ว่าการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบอาจถูกใช้เป็นข้ออ้าง ในการเข้าควบคุมหรือทำลายพื้นที่ที่เกี่ยวกับเส้นทางฟอกเงิน และต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่า ทองคำพันล้านที่เราเห็นเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น มันเป็นแค่เงินสดสำรองของสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจเงา หรือ shadow economy ที่ใหญ่กว่านี้หลายเท่าตัว
คำว่าเศรษฐกิจเงานี่พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัด ๆ ได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
ได้เลยครับ พูดง่ายๆ มันคือรัฐซ้อนรัฐครับ เป็นระบบเศรษฐกิจคู่ขนานที่อยู่นอกกฎหมายขับเคลื่อนด้วยเงินสดจากการคอร์รัปชันทั้งหมด รัฐเงาแห่งนี้มีคลังสมบัติเป็นของตัวเอง มีกองกำลังส่วนตัว แล้วก็อาจจะมีนโยบายต่างประเทศเป็นของตัวเองด้วยซ้ำ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานอยู่นอกสายตาและกฎหมายของรัฐปกติโดยสิ้นเชิง ทองคำที่เจอเนี่ย เปรียบเหมือนเงินในกระเป๋าสตางค์ของรัฐเงาแห่งนี้เท่านั้นเอง
เหลือเชื่อเลยค่ะ พอหลักฐานมันชัดเจนและน่ากลัวขนาดนี้ นึกภาพไม่ออกเลยว่าสถานการณ์ในพนมเปญจะวุ่นวายขนาดไหน
เรียกว่าเกิดแผ่นดินไหวทางการเมืองเลยก็ว่าได้ครับ ทันทีที่ข่าวนี้เริ่มรั่วไหลออกไป สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือมีคำสั่งปลดนายทหารระดับสูงที่คุมกำลังชายแดนแบบฟ้าผ่าหลายนาย นี่เป็นยุทธศาสตร์คลาสสิกที่เรียกว่าตัดตอนนะครับ คือตัดหางปล่อยวัด เพื่อไม่ให้การสืบสวนมันสาวไปถึงตัวการใหญ่
แต่ดูเหมือนครั้งนี้การตัดหางอาจจะไม่ได้ผลเหมือนเคยนะคะ เพราะข้อมูลมันหลุดออกไปแล้ว
ถูกต้องครับ ครั้งนี้มันต่างออกไป เพราะแรงกระเพื่อมมันไม่ได้อยู่แค่ในห้องประชุมของนายพลอีกแล้ว มันกระจายไปถึงทหารชั้นผู้น้อยที่อยู่แนวหน้า พวกเขารู้สึกเหมือนถูกทรยศอย่างรุนแรงที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกในสนามรบ เพื่อปกป้องขุมทรัพย์ส่วนตัวของเจ้านาย
อืม
ในขณะที่ครอบครัวตัวเองยังลำบาก มันบั่นทอนความภักดีอย่างมหาศาล และในยุคโซเชียลมีเดีย ภาพทองคำกองมหึมาที่ถูกแชร์ต่อๆกันไป มันกลายเป็นเชื้อไฟชั้นดีเลยครับ ที่จุดกระแสความไม่พอใจในหมู่ประชาชนชาวกัมพูชาที่รู้สึกว่าอนาคตของพวกเขาถูกปล้นไป
สถานการณ์ภายในก็ระส่ำระสาย แล้วในเวทีระหว่างประเทศล่ะคะ รัฐบาลกัมพูชาจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง
นี่คือจุดที่ทำให้พวกเขาตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยครับ ด้านหนึ่งก็ต้องรีบออกมาปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่เกี่ยวข้อง แต่อีกด้านหนึ่งก็พยายามใช้อิทธิพลทางการทูต ทั้งบนดินใต้ดิน กดดันอย่างหนักให้ไทยส่งคืนทรัพย์สินทั้งหมด โดยอ้างว่าเป็นโบราณวัตถุของชาติ
โบราณวัตถุล่ะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นอย่างสิ้นเชิง เมื่อเจอกับภาพทองคำแท่งสมัยใหม่ กับเอกสารเส้นทางการเงิน
การที่ไทยเป็นฝ่ายคุมหลักฐานชิ้นสำคัญทั้งหมดนี้ไว้ได้ มันทำให้เรามีอำนาจต่อรองมากขึ้นในประเด็นอื่น ๆ ด้วยไหมคะ
มากขึ้นแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ตอนนี้ไทยกลายเป็นฝ่ายที่ถือไพ่เหนือกว่า ในการเจรจาเรื่องเขตแดนอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่น่าตกใจและอันตรายยิ่งกว่านั้น ถูกซ่อนอยู่ในเอกสารที่ยึดมาได้พร้อมกับทองคำครับ
ยังมีอีกเหรอคะ
และนี่คือข้อมูลส่วนที่น่ากังวลที่สุด ในสมุดปกดำและเอกสารอื่น ๆ มีการระบุถึงแผนการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ร้ายแรงนอกงบประมาณ จากตลาดมืด โดยใช้ทองคำพวกนี้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน และที่เลวร้ายที่สุดคือ มันมีรายละเอียดของแผนการรุกรานที่ถูกร่างขึ้นมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ นี่เราไม่ได้กำลังพูดถึงแค่การฟอกเงินแล้ว แต่เรากำลังพูดถึงกองกำลังนอกระบบที่มีแผนจะก่อสงครามจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ นี่คือสิ่งที่ยกระดับเรื่องนี้ให้กลายเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติโดยตรง มันไม่ใช่แค่การสะสมความมั่งคั่งอีกต่อไป แต่เป็นการใช้ความมั่งคั่งที่ได้จากการปล้นชาติ มาสร้างกองทัพส่วนตัว ที่พร้อมจะจุดไฟสงครามเพื่อรักษาอำนาจและผลประโยชน์ของตัวเอง ดังนั้น ปฏิบัติการของทหารพรานในครั้งนี้ จึงมีความหมายมากกว่าการยึดของกลาง แต่มันคือการตัดท่อน้ำเลี้ยงของกองกำลังนอกกฎหมาย และการหยุดยั้งแผนการร้ายที่อาจนำไปสู่การนองเลือดได้ทันเวลาพอดี
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่าภารกิจของหน่วยทหารพรานที่เฝ้าของกลางอยู่ตอนนี้มันหนักหน่วงขนาดไหน เพราะสิ่งที่พวกเขาปกป้องไม่ใช่แค่ทองคำแต่เป็นอนาคตความมั่นคงของประเทศเลยทีเดียว ได้ข่าวมาว่าแรงกดดันมีมาทุกรูปแบบเลยใช่ไหมคะ ทั้งข่มขู่ทั้งเสนอสินบน
อยู่แค่ที่ชายแดนแล้ว ข้อมูลดิจิทัลที่กู้คืนมาได้ทั้งหมดกำลังถูกวิเคราะห์ และส่งต่อไปยังหน่วยงานปราบปรามการทุจริตระหว่างประเทศ เพื่อขยายผลไปสู่การอายัดทรัพย์สินที่ถูกฟอกไปซุกซ่อนไว้ในต่างประเทศ ซึ่งคาดว่ามีมูลค่าอีกหลายหมื่นล้านบาทเลยครับ นี่คือการไล่ล่าเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติครั้งใหญ่ ที่เริ่มต้นจากห้องลับเล็ก ๆ ห้องหนึ่ง
ฟังดูแล้วเหมือนเหตุการณ์นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ของกัมพูชาได้เลยนะคะ
นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองไปในทิศทางนั้นครับ ว่านี้อาจเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้โครงสร้างอำนาจเก่าในพนมเปญต้องพังทลายลง เมื่อประชาชนเห็นกับตาว่า เงินที่ควรจะถูกใช้สร้างโรงเรียนโรงพยาบาล กลับถูกนำมาซ่อนไว้เพื่อความมั่งคั่งของคนเพียงตระกูลเดียว ความโกรธแค้นที่สั่งสมมานานอาจจะระเบิดออกมาเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ส่วนทองคำของกลางเหล่านี้ ตามหลักการแล้วจะถูกเก็บรักษาโดยองค์กรกลางระหว่างประเทศ เพื่อรอวันส่งมอบคืนให้กับรัฐบาลที่โปร่งใสของกัมพูชาในอนาคต เพื่อนำไปใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างแท้จริง
เป็นบทสรุปที่ยังพอมีความหวังอยู่บ้างนะคะสำหรับประชาชนคนธรรมดาที่ถูกปล้นไป
ครับ และมันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิด แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจว่า ขุมทรัพย์ที่แท้จริงของชาติ ไม่ใช่ทองคำแท่งที่ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดิน แต่มันคือศักดิ์ศรีและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนต่างหาก ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ เมื่อความลับถูกเปิดโปงจนหมดสิ้น และประชาชนตระหนักแล้วว่าสิ่งที่ถูกปล้นไปไม่ใช่แค่เงินทอง แต่คืออนาคตของลูกหลานพวกเขาเอง อะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ